ไอ้เหี้ยกูควรเบาเสียงวะเนี่ยไอ้สัตว์คนขับเลยไอ้เหี้ย
กูบอกเลยอะลั่นอ่ะโอ้ยเหี้ย โคตรลั่นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยขวามือ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เอาเฮียหน้าเราก็มี
หน้าพี่ก็บอกอยู่
ขับรถว่ะ โอ้
ขับรถก็บันเทิงดีครับ
ขับเรือ
เห็นรถห่ออยู่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โน่นโน่นโน่นเห็นแล้วแล้ว
อ๋อไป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 
เอาเลี้ยวมาอย่างนี้ก็จบดิคนดู
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กลับหลังไป
นี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
Marked a location.
ต้นไม้อย่างเงี้ย
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
Marked a location.
คาตัวเดียว
ดีดี
เหี้ยหูชาไปเลยสัตว์ อื้อหือ หูออกมาเต้นระบำแล้วเนี่ย